ถ้าไม่มีใบผู้ควบคุมโรงงานการผลิต ไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำดื่ม น้ำแข็งหรือน้ำแร่ ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ เขาเข้าใจว่าถ้าคนโหลดไปอ่านแล้ว น่าจะสอบผ่าน ถ้าเขาออกในเล่มนี้นะ ยังไงก็ไม่หนี แต่จะออกยากหรือง่ายไม่รู้
มันคุยกันไม่ลงตัวครับผม
ผมก็ไม่ทราบว่าด้วยด้วยสาเหตุอะไรผมก็เลยเพิ่มเครื่องล้างถังเข้าไป